เอาพี่น้อง ด้วยความสัตย์จริง บ่าวมีต้องเอาหญ้าคามา อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อครับเด้อ แสงบ่มีแล้ว แสงบ่มีแล้วพี่น้องผม แสงบ่มีแล้ว แสงไม่มีแล้ว มันอยู่แถวนี้อยู่บ่พี่น้อง ฮะ มื้อนี้ฟ้าเปิดนี่ ดาวเต็มฟ้า พุ้นน่ะอีเกิ่ง พุ้นน่ะดาว เหลียวเห็นดาวบ่พี่น้อง เหลียวเห็นว่า ครับผม สวัสดีครับ กับบ่าวมี ทางแอปแดงกับอีสานบ้านข่อยเอง ทางแอปฟ้ากับบุญมีซิตี้ แล้วก็ทาง PAGE แอปฟ้ากับอีสานบ้านข่อยเองคือกันเนาะครับเนาะ ตอกตอกกับบ่าวมีหนึ่ง ไปฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ บอกให้บ่าวมีเอามาฮู้ให้แจ้งให้จริง บ่าวมีก็มาอีหลี เพื่อพี่เพื่อน้อง สู้เป็นสู้ สิว่าบ่าวมีขี้ขลาดก็แล้วแต่ ไป สาธุ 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 บ่าวมีลืมธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ มีคอมเมนต์หนึ่งแนะนำมาว่าเอาธูปเทียนดอกไม้มาถวาย มากราบสักการะบูชาเพิ่นแหน่ เอาหยังอยากหยังกินอีหยังจังซี่นะ อ่ะ มื้อหลังเด้อครับเด้อ ขอสัญญาว่าให้เป็นมื้อหลัง แต่ที่บ่าวมีเว้าก็คือ บ่าวมีสิเอาอันของมาคืน บ่าวมีเอาไปนำดีเด้อ บ่าวมีเอาไปนำ อ่ะ เอามา ตัดสินใจเป็นได้เป็นกันมา ขอโทษขออนุญาตบาดคำ สาธุ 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 ทางพี้บ่วะ เห็นแต่จอมปลวกน้อย เห็นแต่จอมปลวกน้อย หม่องที่เฮาขอเลขเพิ่น ขออนุญาตบาดคำเด้อ ที่บ่าวมีใส่มีดใส่พร้าไอ้นี่ก็ได้ อย่าตาแดงจึ่งขึ่งพู้นน่ะ อีหยังล่ะ บางบ่นั่น นั่นตาแดงจะ โอ้ย บางพี่น้อง เฮ้ย บางคือหยังวะ คันมีสองตาแนวนั่นก็บาง 100% แล้วนั่น เห็นบ่นั่น ตาแดงๆ พี่น้อง เอาพี่น้องผม มาเบิ่งหม่องฮูเจ้าปัญหา มันมีหยัง มันมีหยังเกิดขึ้น เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเอาหญ้าคาค้างไว้ก่อนเลยครับเด้อ แล้วก็ค้างผ้าอีโต้ก่อน สิอยู่บ่ โอ้ อยู่พอดี อยู่พอดี เอา ด้วยความสัตย์จริง บ่าวมีถิ่มหญ้าคาไปแล้ว อยู่พุ้นแห้งไปเบิดละ ถิ่มอยู่พุ้น บาดที่นี่บ่าวมีเอามาใหม่เด้อครับเด้อ นี่ อันนี้ไปเด็ดมาใหม่ แล้วก็ใส่ละ แล้วก็นี่ <laughs> บ่าวมีเอาไว้นำเนาะ คิดว่าสิเอาไปเขียน บัดที่นี่มีสมาชิกหลายๆ ท่านบอกว่าจะเอาไปคืน เจ้ารักษาบ่ได้ ให้บ่าวมีเอามาคืน แล้วก็บ่าวมีรักษาบ่ ไต่ลงมาคือจุหวานนี่ก็ไหลตายท่อนแล้ว แห้งเดิกอยู่ บ่มีผู้ใดมาเอาบ่าวมีเลย ก็คือบ่าวมีก็ต้องเชื่อ บ่าวมีก็บ่อยากเอาไปดอก มันติดมือไปน่ะนะ จังหวะติดพันพี่น้องผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ดูเด้อ รุกขเทวดานางฟ้านางไม้ผีสางเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกโกรธเคืองหลานเลยเด้อ ลูกหลานเอามาคืนแล้ว แต่ว่าก็สิขอเลขอยู่ดอก มื้อหน้าก็ได้ คันบ่ มื้อนี้บ่ขอดอก เอามาคืนเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแสงเลยแหม แย่งเข้ามาบ่เห็นแสง เอามาคืนแล้วเด้อครับเด้อ ส่วนผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิมาเอาก็ต้องคิดดีๆ อ่ะ บ่ต้องมาเอาครับ บ่ต้องมาเอา บ่แม่นของของเฮา อย่ามาเอาเด้อครับเด้อ บ่แม่นของของเฮา เบิ่งคลิปแล้วมันสิอยากมาได้จังซั่นจังซี่ บ่แม่นเด้ พี่น้องเอ้ย บ่าวมีกับฮู้เท่าบ่ถึงการก็อย่าว่าบ่าวมี หื้อเอาไปได้อยู่บ่ คันเอาไปได้ก็บอกบ่าวมีเด้อครับเด้อ บ่าวมีสิเคารพทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา บอกบ่าวมีจังใด แนะนำจังใด บ่าวมีก็สิเชื่อสิฟังให้เบิดนั่นล่ะครับ อันคอมเมนต์ใดเป็นตาเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ด คอมเมนต์ใดเอาฮาเอาม่วนก็บ่เอา เอา เรียบร้อยพี่น้องผม หวังว่าสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้อครับเด้อ บาดนี้หวังว่าสิบ่มีหยังเกิดขึ้น ส่วนเลขครั้งต่อไปเฮาคือสิถากแถวนี้แหล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่าวมีว่าเป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้ตัวแม่น่ะ เบิ่งสัญลักษณ์แล้วแบบ เนี่ย เบิ่งสัญลักษณ์แล้วมันคือแฮงนะแหม โดยเฉพาะหม่องนี่ บ่าวมีบ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่เด้อครับเด้อนี่ บ่าวมีบ่ได้ทาแป้งนี่ อันนี้ก็สาธุ สาธุ อย่าว่าให้ลูกให้หลานเลย พี่น้องว่าคือบ่ เป็นต้นไม้ที่มีนางไม้เพิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน นู่นนี่ เป็นตุ่มอีหยังอยู่เทิงนี่ ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง บาดนี้ โชคดีมีชัยแล้วเนาะครับเนาะ ลี้อยู่นำหลังกกไม้อยู่บ่ พี่น้องแฮงบอกว่าส่องหลังกกไม้เนี่ย มึงกันนะส่องเบิ่งกันนะ บ่มีพี่น้อง เอา โชคดีครับ ซ้ำนี่บ่าวมีเอามาคืนแล้วเด้อครับเด้อ ขนคิงลุกหยาบๆ เอา มื้ออื่นเฮามาพิสูจน์กันบาดนี้ มื้ออื่นเฮามาพิสูจน์กันว่าสิมีหยังบ่ สิมีแสงบ่คือหยัง ตอนเข้ามาบ่มี เห็นนำกันอยู่ ครับ ขอบคุณครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ บ่าวมีก็บ่ได้ลบหลู่ แต่บ่าวมีเผลอติดเอาไปก็ต้องเอามาคืนนะ หลายคอมเมนต์บอกว่าให้เอามาคืน หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าแสงสีนี่มันเป็นเรื่องดีว่าซั่น แล้วก็มื้ออื่นสิเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเพิ่นดอกพี่น้อง รบกวนเพิ่นหลายแล้วก็เทิงสิมา อีก 2-3 มื้อก็เทิงสิมา ต้องมาขออนุญาตทาแป้งเพิ่นนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป ไป ฟ้าวออกไป ของล้อเล่นบ่ได้ของหมู่นี้